ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับ มีญาติโยมลูกหลานอีกนะครับ
แม่มาจาก
นำรถมาเจิม
วัดใหญ่พ้นสงครามแท้ยังมาขึ้น
อันนี้เจ็ดนี่นี่
นพจิต
เดี๋ยวใบเดียว
จำปารัตน์
กำลังมาอีกหนึ่งคัน ลงคลิปไปแบบนี้ วันนั้นน้องชายมันมันก็ดูติดตามผมเนาะมันเห็นหลวงปู่เจิมให้เขามันก็ซื้อตามเนาะ
อืม
มันได้ที่ละสองร้อยสามร้อยเลย
คือตามเบอร์เลย
ครับอีอีงวดนั้นอี เลขทะเบียนรถมันอะไรเก้าเก้าหนึ่งห้านะมันมันก็ซื้อห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะ
อืม
มันก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัง เรียกทะเบียนรถ
มันก็เลยบอกว่าให้ลงคลิปลงไปไปเรื่อยๆมันค่อยติด
โอ้เหมือนเราถูกทันเลยนะ
วันก่อนนั้นมีอะไร วันก่อนอะไรเนาะแปดสามหนึ่งเนาะ ทะเบียนแล้วก็เก้าห้าสามหนึ่ง ที่ที่เจิมไปสองคัน คันนี้ห้าสี่ห้าเจ็ดเด้อ ตัวดังของอาจารย์นอตตีเลยเด้อนั่น ตรง
ดีไม่ดีก็จีออกผงทะเบียนนี่ก็มันไม่ทันได้ออกเนาะ
นั่นเดียวมีมีส่วนแล้วเพราะว่าอาจารย์นอตตีไอ้
นั่นแล้วแต่ว่าเขาจ่ายครึ่งเดียว
ขายครึ่งเดียวเนี่ยดังครับเลขดัง
นั่นแล้วเลขดัง
อืม
ไม่ไม่ทันได้ออกเลย เลขตัวนี้
อืม ใช่
เดี๋ยวก็ปูดี
การ การโอ้หลายหลายคนให้ตรงกันหมดเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรก็ให้ตรงกันหมด
ไปกับใครมา
ไปคนเดียว จนยายดมไปยายดม เป็นปวดขาก็เลยไม่ไปไปคนเดียว หลังมันไม่มีไง <laughs> ด้านหลังมันไม่มี มีด้านหน้า อันนี้เขียนด้านหลังไม่มี มีด้านหน้า มีแต่ด้านหน้าไปยี่ถูกสามตัวหน้า อะไรฮะ
ก็เลยนะ จำก็เหม็นไป จำก็เหม็น
อันนี้ก็มี อืม ใช่ใช่ใช่เขาขีดมีทางแล้ว นะ เดี๋ยวตอนเย็นรู้ผล <laughs> นะพ่อลุง ตอนเย็นรู้ผล
นั่นน่ะเก้าเก้าเขามาแล้ว
ตอนเย็นรู้ผลรู้ผล
เก้าเก้าเขามาแล้ว เด็กหน่อยบอกเก้าเก้า
แต่เริ่ม
เก้าเก้าอย่างดัง
จ้าเด็กหน่อยบอก
อืม นี่พอคน ซื้อตามเก้าเก้าเลย
ห้าเก้าเก้า บอกห้าเก้าเก้านะนี่คันนี้ห้าเก้าเก้าเนี่ย
อืม นั่นดีนั่น มาแบบห้าเก้าเก้านะ
ของจริงเลย
ที่ออกเลขคู่อีกนี่
ของจริงเลย
ก็บอกจะมีเบิ่นได้ใหญ่
เอาเด็กหน่อยบอกนะงวดก่อนมันบอกให้
เออ
เนี่ยเด็กเบิ่น
บอกก่อนก่อนก่อนบอกสามเจ็ดเจ็ด
บอกมีเบิ่น
โอ้
งวดนี้มันบอกห้าเก้าเก้าเขามากุ้งเป้เมื่อกี้ยังไหวยัง
ห้าเก้าเก้า เออเด็กน้อย
ไม่ใช่เขาอ่านมาแล้ว
ยังงวดอยู่
โอ้ เพราะว่า
เออใช่แม่เรียก
ครึ่งหนึ่งมันก็ยังดีอยู่เด้
เด็กหน่อยบอกเด็กหน่อยมันบอกกงกงเลยงวดที่แล้วมันบอกสามเจ็ดเจ็ด
เรียกไม่เคย อ่านก็มาอ่านมาอ่านห้าห้าเก้าเก้า
โอ
งวดนี้มันบอกห้าเก้าเก้า
้
กลายครึ่งอ่ะห้าห้าเก้าเก้าอะไรเรียกอะไรมาอ่านเรียกเบิ่
มัน
หนึ่งหนึ่งยังอันเลย
งเรียก
ดัง
นี่วันนี้
โอ้ หาเรื่อง
มายังไงหนึ่งหนึ่งมาอัน
สวัสดีครับ
มันเป็นหวยสัญจรสัญจรเขาจะชอบเล่นเบิ้ล
สวัสดีครับ
อืม
ยายสวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่ง
ที่เป็นหวยหลอก
หนึ่งแปด
หวยสัญจร
มันบอกสองหางแปดแปดก็ห้าเก้าเก้า
อืม เร็วสัญจรนี่หว่า
จ้ะ อังมา
ไอ้ต่อมันยังไม่อ่านต้องพูดเลยมึงไอ้ห่าเลย
ได้ ไปส่งพักอีนู่นนู่นเผาผีเช่าบ้านพระ
เออ
มันจะแบก
ตะแบก
ใช่ไหม
เบรก
ก็บ้าน
จะแบก
มันยังไม่ลงให้เลยเขาเผาเช่าอยู่เนี่ย
มีงานบวชมีงานศพ
เอาสามโมงจ้ะ
เผาเช่านี่นะ
จ้ะ
เออเขาด่วนเหมือนกันเนาะ
กลับถาดบ่าย ไอเพนเซ็ต ก็กลับถาด
อืม อ้าวดีมีงานศพมีอะไร
อืม
มีทั้งงานศพงานบวชวันนี้
น้องเลยก็ตายเป็นว่าเล่น ต่อต่อต่อเลย
อันนี้ก็โตคือกันนี่
น้องมันหนักน้องเขาเล่นตาย
อืม เขาเรียกแนวตาย ถึงเวลาก็ตาย
เราหยุดในสองสามวัน
อืม
มันมีแนวไม่ตายเนาะยายเนาะ
เพื่อหยุดในสองสามวัน
ตายกันลุมๆไม่ต้องไปเหลือใจเขาเดี๋ยวเขาตาย
เพราะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอืม
เดี๋ยวก็ตาย
เหลือใจเขาเรื่องนี้
ยังเป็นไปเหลือใจเขาอีก
ในแซบมาหนึ่งไหมจัง
เออไม่ต้องกลัว
ฮะ
ในแซบมาหนึ่งไหม
เกิดมาเลย
ใครนะ
ในแซบ
ใครนะ
ในแซบนะ
เจ็บไหม
ครับหลวงปู่ยังเชื่อไม่เสร็จเลยครับเด้อนั่นโอ้ เชื่อมนานใหญ่เลยหลวงปู่ นี่แหละ
แต่เดี๋ยวไปทำงานที่ชลบุรี
อืม
อืม
อันนี้นะว่า
อืมป้ายทะเบียนดูเด้อครับเด้อนั่นเอาเห็นชัดๆเป็นแนวทางแนวทางนะครับเด้อ
อ่านอ่านอ่าน
อ่าคันจะออกคันขาวอีกก็ไม่เอาเนาะ
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ